สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของแนวทางดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์เนาะ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ตัวกันตัวรองมันมีอยู่สามตัวมีห้าหกสาม ที่จริงมันจะเป็นหกกับสามเนาะ เราเขียนผิด ห้าศูนย์ก็ห้าศูนย์ หนึ่ง หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสามเนาะ หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกหก หกแปด หกเก้า สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า สามตัวก็หก หกหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ดแปด สาม สามสามแปด ห้าเจ็ดศูนย์ หกสามสาม สามห้าห้า หนึ่งสามสาม ห้าศูนย์สาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เฮงเฮงรวยรวยปังปังเนาะ รับทรัพย์รับโชคเนาะ ดาวโจนส์เช้าไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะ แต่เราใส่ไว้ให้เนาะ เด่นหนึ่งกับเก้า แปดกับสามเนาะ ดาวโจนส์เนี่ยมันชอบออกเลขตัวเดียวกันเนาะ ทั้งบนข้างล่างเลย ถ้าจะรูดก็รูดเก้ากับแปดแต่อันนี้ หนึ่งก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าก็เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด สาม สามศูนย์ สามหนึ่งสามสามสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะ หกเก้าสามเจ็ดเก้าหกหนึ่งเก้าสามหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าสามศูนย์แปดหก เก้าหนึ่งเจ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ